วันนี้จะเอาวิธีการออมเงินนะคะ มาดูกันว่าถ้าเราออมเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาท อีกกี่ปีมีเงินล้านค่ะ เราต้องมาเริ่มสร้างนิสัยการออมเงินเก็บเงินกันนะคะ เก็บเงินล้านแรกเป็นเป้าหมายและความฝันแรกๆของใครหลายคนค่ะ ถือเป็นเป้าหมายระยะสั้นที่ไม่ยากและไม่ง่ายจนเกินไป เขาว่ากันว่าถ้าเราได้จับเงินล้านแรกแล้ว ล้านต่อไปก็จะได้ถึงได้เร็วขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าเอาเงินออมไปฝากไว้ที่บัญชีออมทรัพย์ในธนาคารดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็คงอาจจะใช้เวลานานกว่าจะมีเงิน หนึ่ง ล้าน วันนี้นะคะก็เลยมาคำนวณให้เห็นว่าถ้าออมเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาท แล้วนำไปลงทุนในอัตราผลตอบแทนเท่านี้ ต้องใช้เวลาประมาณกี่ปีถึงจะมีเงินล้าน ถ้าเราไม่ลงทุนอะไรเลย เราจะใช้เวลาถึง แปดสิบสี่ ปีค่ะ ถ้าเรานำเงินออมไปลงทุนผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้เวลา สี่สิบสาม ปีค่ะ จะมีเงิน หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหก บาทค่ะ ถ้าเราลงทุนได้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราจะใช้เวลาประมาณ สามสิบสี่ ปี ถึงจะมีเงิน หนึ่งล้านแปดพันแปดร้อยสาม บาท ลงทุนได้ผลตอบแทน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด ปี ถึงจะมีเงิน หนึ่งล้านสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท ถ้าลงทุนได้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสาม ปี ถึงจะมีเงิน หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท จะเห็นได้ว่ายิ่งเรานำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า ก็จะมีโอกาสถึงเงินล้านได้เร็วกว่า แต่การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ยิ่งลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูง ก็มีความเสี่ยงสูงด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นอย่าลืมศึกษาข้อมูลในสินทรัพย์การลงทุนต่างๆก่อนทุกครั้งนะคะ และควรจะเลือกลงทุนตามความเสี่ยงที่เรารับได้ด้วยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของวินัยเรื่องของการเก็บเงินออมเงินนะคะ ถ้าเราออมเงินได้อย่างสม่ำเสมอ การบรรลุเป้าหมายได้รับเงินล้านตามที่ตั้งใจไว้ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ มาฝึกนิสัยในเรื่องของการออมเงินเก็บเงินกันก่อนนะคะ สร้างสิ่งเล็กๆ ค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่มค่ะ แล้วเราจะเริ่มมีนิสัยในเรื่องของการเก็บเงินออมเงินกันค่ะ ใครที่ชอบเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากที่จะเป็นคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยนะคะ โค้ชก็จะมีคอร์สชื่อว่าคอร์สการเงิน สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ mindset เรื่องของการเงิน การปูพื้นพื้นฐานในเรื่องของการเงินต่างๆนะคะ เรื่องของการเก็บเงินออมเงินวินัยในเรื่องของการเก็บเงินออมเงิน นิสัยของคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยเป็นแบบไหน เรื่องของการที่เราจะวางแผนทางการเงิน วางแผนเกษียณ วางแผนชีวิตต่างๆ เรื่องของการที่หารายได้เพิ่มเติมอย่างไร มีวิธีช่องทางไหนบ้างที่เราจะหารายได้เพิ่มได้บ้าง ถ้าเรามีเงินแล้วเราจะเริ่มเอาเงินไปต่อยอดได้อย่างไร เอาไปลงทุนอะไร จะทำยังไงให้เงินงอกเงยขึ้นมาได้ ทั้งหมดนี้อยู่ในคอร์สการเงิน สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ใครที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มีวินัย เริ่มจะเป็นคนที่มั่งคั่งและร่ำรวย เปลี่ยนตัวเอง ปลดล็อกชีวิตของตัวเองจากที่เคยเป็นหนี้ ปลดหนี้ได้ ไม่กลับมาเป็นหนี้อีก ใครที่อยากเก็บเงิน เก็บเงินไม่ได้สักทีนึง มาเปลี่ยน mindset เปลี่ยนแปลงตัวเองไปด้วยกันค่ะ ใครอยากเรียนนะคะ ใครชอบ อยากเรียนคอร์สการเงิน สามร้อยหกสิบ องศา คลิกเข้ามาได้นะคะ ใน description หรือ ไลน์ Official Account ของโค้ชนะคะ คลิกเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็สอบถามคอร์สนี้ได้เลยนะคะ การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ช A Easy Money